นั่นไงนั่นไง ไปทำอะไรมา ทายาให้นะ ไปทำอะไรมา นี่ไง ทำอะไรมาหน้าผาก เอา พระเจ้าไปโดนอะไรมาลูก ฮะ ไปโดนอะไรมาเนี่ย ฮะ ดื้ออีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ไปมุดอะไรมา นั่นไงนั่นไง ไปทำอะไรมา เนี่ยหยอกกันเนี่ย ไปโดนอะไรมาทำไมมันเป็นแผลเวอร์วะ ฮะ มันเจ็บไหมน่ะ ฮะ เจ็บไหมเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวทายาดิ โอ้ ใส่อันนี้กลับมาลูก ใส่ก่อนใส่ก่อนนะ เย็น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 ใจเย็นเย็น เย็นนะ เดี๋ยวกันมดกันแมลง กันหนอนแมลงวันก่อน ก่อนที่จะทายาอื่นนะ เพื่อเดียวใจเย็นๆ ดีมากโอ้น่ารักมากเลยโอ้ นะ กันแมลงวันเจาะนะลูกกันแมลงวันเจาะ อืม ทายาให้นะ ใช่เลย ดีมากดีมาก อืม ดีมาก ไปทำอะไรมา นี่ไง โอเค ล็อกเป็นไงบ้าง ฮะอาการเป็นไงบ้าง ฮะ ดูซิ โอ้ พระเจ้า ไงไหนดูซิ ดูแผลดิ อ๋อโอเค เดี๋ยวทายานิดนึงอ๋อ เห็นไหม